ช่วงที่สองของรายการนะครับ ช่วงนี้มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ
เรื่องของมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญานะครับ สืบเนื่องจากเหตุการณ์การกราดยิงที่หนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เรื่องของการเยียวยาผู้เสียหายแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขามีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับซึ่งมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายต่างๆเนี่ยกระทรวงยุติธรรมได้ดำเนินการอะไรกันไปแล้วบ้าง
ค่ะ
และมีข้อกฎหมายอะไรที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
พูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมครับ ท่านพงษ์สวาทกายอรุณสุทธิ์ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณสันพรและคุณทรงพลนะคะ
ค่ะ ท่านปลัดคะ ตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าค่ะ ในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย แล้วก็จำเลยในคดีอาญาของเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะ เอ่อ ก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อต้นเดือนตุลาคมนะคะ ขออนุญาตไม่ ไม่พูดรายละเอียดแล้วนะคะเพราะว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นการกระทบกระเทือนกับทางผู้เสียชีวิตและญาติผู้เสียชีวิต แต่ก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของเหตุการณ์นี้เนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการลงไปดูแลเยียวยานะคะ ในเรื่องของผู้เสียหายเนี่ยอาจจะแบ่งให้เป็นสอง สองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือในส่วนของทางกายภาพที่เราลงพื้นที่เลยทันทีที่ทราบว่าวันนั้นที่มีเหตุการณ์นะคะ ก็คือเราก็สั่งเนื่องจากกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีหน่วยงานในสังกัดที่อยู่ในพื้นที่แทบทุกจังหวัดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ในวันนั้นก็ได้สั่งให้ทางท่านสั่งการให้ทางท่านยุติธรรมจังหวัดท่านคุ้มครองสิทธิ์ท่านท่านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลงไปดูแลนะคะ ในการดูแลตรงนั้นก็คือเข้าถึงตัวผู้เสียหายนะคะ ครอบครัวผู้เสียหายได้เลย เบื้องต้นก็มีการนำน้ำดื่มนะนำนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์เนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปให้คำปรึกษานะคะ ในด้านต่างๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนในวันวันหลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นเลยเนี่ยทางทางกระทรวงก็เริ่มเราก็เริ่มเปิดกฎหมายที่เรามีอยู่นะคะ
ครับ
ในมือก็เราก็พบว่าพระราชบัญญัติที่เราถืออยู่นะคะ แล้วเราใช้บังคับอยู่ก็คือพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญากฎหมายฉบับนี้สามารถที่จะนำลงไปใช้ในการที่จะเยียวยาในด้านของตัวเงินนะคะ ให้กับตัวครอบครัวผู้เสียหายได้เลยทันทีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยมีข้อสั่งการว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ ให้มีการพิจารณานำกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วดูซิว่าจะสามารถที่จะ เยียวยากับครอบครัวผู้เสียหายได้อย่างเร็วที่สุดเลยทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีการประชุมของคณะอนุกรรมการที่จะเป็นผู้พิจารณาอนุมัติเงินเยียวยาเช้าวันนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมติในในการที่จะเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียหายทั้งทั้ง สามสิบเจ็ดรายค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำในวันสองวันแรกเลยค่ะ
อืมครับแล้วเป้าหมายของการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายล่ะครับเรามีเป้าหมายกันยังไงครับสำหรับกระทรวงยุติธรรมฮะ
ค่ะ
เอ่อถ้าพูดถึงเป้าหมายนะคะเอ่อในจริงๆแล้วในบริบทของกฎหมายหรือในในในทุกๆภาคส่วนของอ่าฝ่ายฝ่ายฝั่งรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารเนี่ยเรามีการช่วยเหลือเยียวยาในในหลายๆมิติอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคุ้นเคยแล้วเรายกตัวอย่างเช่นในรัฐธรรมนูญซึ่งเราบอกว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ท่านจะได้ยินอยู่คำหนึ่งเสมอที่บอกว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นการการเอ่อเขาเรียกว่าปกป้องสิทธินะคะจนกว่าจะมีการพิสูจน์ว่าบุคคลนั้นเนี่ยกระทำความผิดจริงนะคะ
ค่ะ
แต่พอเรามานึกดูอีกอีกอีกด้านหนึ่งอ้าวแล้วผู้เสียหายล่ะนะคะ คนที่เป็นจำเลยผู้ที่เขาไม่ได้กระทำความผิด พูดภาษาชาวบ้านคือเป็นแพะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราได้ยินเคสแบบนี้เนี่ยอยู่อยู่ มามาตลอดใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะเป้าหมายที่เราจะต้องโฟกัสแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคือ กลุ่มบุคคลด้านนี้ค่ะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้ที่เป็นผู้เสียหายในคดีอาญาหรือผู้ที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะในภาษาพูดทั่วๆไปคือผู้ที่ตกเป็นแพะนะคะพอศาลตัดสินชั้นสุดท้ายแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ผิดนะคะ
ค่ะ
หรือต้องยกฟ้องนะคะ คนกลุ่มนี้จะยังไม่มีกฎหมายในการที่จะมาดูแลเยียวยาพรบฉบับที่กล่าวถึงนี้แหละค่ะจะเป็นกฎหมายที่เข้ามา ช่วยเหลือเยียวยานะคะ กลุ่มบุคคลที่เป็นเหยื่อหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ แบบนี้แล้วเนี่ยค่ะ หลักเกณฑ์ล่ะคะ หลักเกณฑ์ที่ประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย ในเรื่องของหลักเกณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อืมอันนี้ก็กฎหมายฉบับนี้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาในด้านของตัวเงินนะคะ ตัวเงินในกฎหมายฉบับนี้ใช้มาตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบสี่ นะคะ เอา
ค่ะ
ตัวเลขกลมๆคร่าวๆนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสอง สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้ที่เสียชีวิตนะคะ อีกกลุ่มนึงคือคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะสำหรับกรณีผู้เสียชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากไม่แทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยอย่างเช่นเคสของหนองบัวลำพูทุกทุกคนก็เห็นเป็นที่ประจักษ์นะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนเท่าไหร่จากเหตุการณ์นี้นะคะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าตอบแทนกรณีที่เสียชีวิตเราให้ทันทีเลยนะคะ ห้าหมื่น บาท แล้วก็มีค่าจัดการศพอีก สองหมื่น บาท ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูอีก สี่หมื่น บาท รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเราได้มีการมอบเงินเยียวยาโดยท่านนายกเนี่ยท่านได้ลงพื้นที่นะคะแล้วก็มอบเงินเยียวยาในจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ยให้กับครอบครัวผู้เสียเสียชีวิตเนี่ยครบหมดแล้วนะคะทุกรายนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วส่วนกรณีบาดเจ็บกรณีบาดเจ็บเนี่ยเป็นกรณีที่จะต้องมีการอ่าดูเป็นเป็นเคสไปเนื่องจากว่าเป็นการจ่ายเท่าที่จ่ายจริงนะคะอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลนะคะก็มีการจ่ายให้เท่าที่จ่ายจริงท่านนอนโรงพยาบาลมีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่นะคะก็เอาตัวเนี้ยมาเบิกได้นะโดยเรามีเพดาน สี่หมื่น บาทสำหรับกรณีรักษาพยาบาล
ค่ะ
กรณีฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจก็เช่นเดียวกันนะคะเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองหมื่น บาทแล้วกรณีที่ถ้าเกิดว่าต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและปรากฏว่าทำมาหากินไม่ได้ประกอบอาชีพไม่ได้แน่นอนนะคะว่าค่าขาดประโยชน์ในการทำมาหากินเนี่ยมันก็ต้องหายไปนะคะตรงนี้มีการจ่ายให้นะคะเป็นเวลาไม่เกินหนึ่งปีคือจ่ายให้ทุกวันเลยเป็นเวลาไม่เกินปีตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม ค่ะ
สำหรับเคสหนองบัวลำพูค่าจ้างขั้นต่ำท่านก็อยู่จะอยู่ตรงที่สามร้อยสิบห้าบาทนะคะเท่าที่ตรวจสอบนะคะ
ค่ะ
และนอกนั้นก็มีค่าเสียหายอื่นๆอีกไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสำหรับเคสบาดเจ็บมันก็เลยต้องมีการพิสูจน์นะคะมีการยื่นหลักฐานว่ารักษาตัวเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะขาดทำประกอบอาชีพไม่ได้กี่วันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นสองกลุ่มที่จะมีการเยียวยานะคะในเรื่องตรงนี้ค่ะ
ก็แสดงว่าการที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะต้องอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็มีการนำเอ่อเอาใบเสร็จมายื่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะท่านปลัดคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะสามารถยื่นกับทางท่านยุติธรรมจังหวัดซึ่งอยู่ในพื้นที่แล้วก็จะคอยเข้าไปดูแลให้อยู่แล้วนะคะก็ก็จะสามารถรับเงินได้ภายในเวลาไม่นานค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายอันนี้ก็คือบังคับใช้โดยทั่วไปถ้าใครที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยในคดีอาญาเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อขอรับความช่วยเหลือตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะการติดต่อขอรับความช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วก็มีวิธีการมีช่องทางอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจริงๆเราพยายามที่จะนำมา ใช้บังคับแล้วก็พยายามที่จะสร้างความรับรู้กับประชาชนนะคะส่วนหนึ่งประชาชนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าถ้าท่านเป็นแพะในในคดีอาญาท่านเป็นผู้เสียหาย
ครับ อืม ครับ
ในคดีอาญาอย่างเคสหนองบัวลำพูหรือกรณีอื่นๆอย่างเช่นที่ผ่านมาเราได้ยินเคสใหญ่ๆอย่างเช่นกรณีไฟไหม้ที่ผับ Mountain Bee นะคะอย่างเงี้ยท่านมาขอรับได้นะคะเงินเยียวยาตรงนี้นะคะสำหรับกรณีของของของผู้เสียหายนะคะหลักเกณฑ์มีอยู่ไม่มากเลยค่ะหลักเกณฑ์มีอยู่ว่าเอ่อหนึ่งคือต้องเป็นผู้ผู้เป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา
ค่ะ อืม
ครับ
จากการถูกทำร้ายนะคะโดยที่อาจจะถูกทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตหรือบาดเจ็บอย่างที่ได้กล่าวสักครู่นี้
ครับ อืม
ส่วนที่จะเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยคือผู้ที่เป็นเหยื่อหรือผู้ผู้เป็นผู้เสียหายเนี่ยต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในครั้งในครั้งนี้นะคะอย่างเช่นเคสของหนองบัวลำพูเนี่ยเราไม่ได้จ่ายให้กับ
ค่ะ
ตัวผู้กระทำความผิด
ครับ
นะคะเขาก็เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่เขาเป็นผู้กระทำความผิดคือมีส่วนในการกระทำความผิดตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะอนุมัติจ่ายเงินให้ได้
อืม
นะคะ หรือกรณีอย่างที่เราเรียกว่าเป็นแพะ ก็คือผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นแพะหรือจำเลยในคดีอาญาอันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
พอศาลชั้นสุดท้ายตัดสินยกฟ้องหรือตัดสินว่าไม่ได้กระทำความผิดจริง แต่ไปถูกจำคุกระหว่างการพิจารณาคดีนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็จะจ่ายให้ทุกเคสนะคะ ในกรณีที่เป็นคดีอาญา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็หมายความว่าถ้าในกรณีผมเนี่ยไปอ่าขึ้นโรงขึ้นศาลปุ๊บเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินให้กระทำความผิดแล้วก็อยู่จำคุกแล้วพออุทธรณ์เนี่ยกลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วก็คดีถึงที่สุดแล้วปล่อยผมออกมาแล้วเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะรับค่าเสียหายที่ถูกจำคุกในระหว่างศาลชั้นต้นพิจารณาศาลอุทธรณ์พิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะตรงเลยค่ะ
ครับ
แบบนี้ค่ะ เอ่อ พี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่า เอ่อ ฟังอยู่นะคะ ถ้าท่านมีเคสในลักษณะแบบนี้หรือไม่แน่ใจนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
หารือเข้ามาได้เลยที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ เราจะมี เอ่อ หน่วยที่ให้คำปรึกษาในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
และถ้าท่านเข้าข่ายเข้าเกณฑ์ในการที่จะสามารถ เอ่อ รับการเยียวยาในลักษณะนี้ได้เนี่ย เราก็จะดำเนินการให้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเรามีการ เอ่อ เยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญาไปแล้ว เจ็ดพัน กว่าราย
ครับ
นะคะใช้เงินไปทั้งสิ้น
อืม
สามร้อยหกสิบ กว่าล้านบาทนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังมีอยู่ท่านกรณีที่ท่านอยู่ เอ่อ คิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ในข่ายลักษณะทำนองนี้นะคะ
ครับ
สามารถที่จะติดต่อยื่นคำร้องหรือขอคำปรึกษาตรงนี้เข้ามาที่กระทรวงได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมี มีข่าวดีนะคะที่จะบอกว่า
ครับ
เอ่อ เนื่องจากเมื่อสักครู่ได้บอกว่า กฎหมายฉบับนี้ใช้มาตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ละ เรา
อืม
ค่ะ
ก็ใช้บังคับมา ยี่สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ตัวเลขกลมๆ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีนับถึงปีนี้
ค่ะ
เราก็เอากฎหมายมาปัดฝุ่นนะคะ ว่า หนึ่งเม็ดเงินมันยังโอเคไหม ห้าหมื่น
อืม
สี่หมื่น ที่ได้กล่าวไปสักครู่นี้นะคะ
ครับ
มันเพียงพอไหมกับ สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ สอง คือการเยียวยานะคะ โดยที่มีหลักเกณฑ์ที่ได้กล่าวไปก็คือเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ เอ่อ เป็นคดีอาญาในชั้นของการ เอ่อ พิจารณาของศาลเนี่ย อ่า เราเยียวยาแบบนี้มันเพียงพอไหม เราก็พบว่าเราสามารถขยายความช่วยเหลือตัวนี้ออกไปได้อีกนะคะ ตอนนี้กฎหมายเนี่ย เอ่อ ทางครม.เนี่ยรับหลักการกฎหมายที่เรากำลังจะแก้ คือพรบฉบับนี้เราเสนอแก้ไขนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่ ซึ่งครม.เห็นชอบไปเมื่อเดือนมีนานะคะ เอ่อ ปีนี้ค่ะที่ผ่านมา เอ่อ สิ่งที่เราจะปรับปรุงแก้ไขขยายความช่วยเหลือออกไปก็คือ เอ่อ เดิมเรามีการช่วยเหลือในชั้นพิจารณาของศาล ต่อไปนี้เราจะขยายความช่วยเหลือออกไปเป็นการช่วยเหลือจำเลยในชั้นของพนักงานสอบสวนด้วย ก็คือในชั้นของตำรวจนะคะ ถ้าพบว่า เอ่อ ในชั้นของพนักงานสอบสวนต้องไปจำ เอ่อ เป็นผู้ต้องขังหรืออะไรก็ตามนะคะ เข้าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย แล้วตอนหลังพบว่าไม่ได้ผิด ตรงนี้ก็สามารถให้เงินเยียวยาได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการขยายในเรื่องของระยะเวลาในการยื่นคำขอ ตามกฎหมายฉบับปี สี่สิบสี่ เนี่ยบอกว่าท่านต้องยื่นคำขอภายในเวลาหนึ่งปีนะคะ บางทีประชาชนกว่าจะทราบอะค่ะ
ครับ
ว่าตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่ควรที่จะได้รับเงินเยียวยาตัวนี้เลยเวลาหนึ่งปีไปแล้วนะคะก็เลยมายื่นคำขอไม่ทันนะคะ
ฮะ อืม
เราเสนอแก้กฎหมายใหม่ให้ขยายเวลาในการยื่นคำขอจากหนึ่งปีเป็นสองปี
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็คือว่าต่อไปนี้ถ้ากฎหมายฉบับที่กำลังจะแก้ไขมันผ่านการพิจารณาและบังคับใช้นะคะ ก็ภายในสองปีท่านก็ยังคงมายื่นได้นะคะ
อ๋อ ครับท่านครับแทรกนิดหนึ่งฮะอ่าที่บอกว่าสองปีนี่คือนับแต่เมื่อไหร่ครับ
แล้วก็เพิ่มการ ค่ะ นับตั้งแต่เกิดเกิดเหตุค่ะ นับตั้งแต่ที่ท่านได้รับความเสียหายเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็เพิ่มช่องทางในการที่จะยื่นคำขอนะคะ จากเดิมที่ต้องไปยื่น เดินเข้าไปยื่นที่กระทรวง หรือยื่นที่ยุติธรรมจังหวัด หรือยื่นทางระบบไปรษณีย์นี่เก่ามากแล้วนะคะ ปี สี่สิบสี่ กฎหมายปี สี่สิบสี่ ต่อไปนี้เราก็จะเพิ่มการยื่นช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ครับ
เพื่อให้สอดรับกับการที่เราจะเป็นรัฐบาลดิจิทัล หรือว่า รัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการลงรายละเอียดในตัวกฎหมายนะคะ เมื่อกฎหมายประกาศใช้ว่าท่านจะสามารถที่จะมายื่นคำขอได้ช่องทางใดได้บ้างนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เบื้องต้นผู้ที่จะขอรับการช่วยเหลือเยียวยานี่เขาจะสามารถโทรศัพท์หรือว่าจะไปติดต่อผ่านช่องทางไหนได้ก่อนไหมครับตอนนี้
ค่ะเอ่อ Facebook Page นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ของกระทรวงยุติธรรม หรือถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด
ครับ
เรามียุติธรรมจังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ
อืมครับ
ท่านสามารถติดต่อเข้าไปที่หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงยุติธรรมได้ทุกหน่วยนะคะ หรือแม้ว่าท่านจะเดินเข้าไปในหน่วยอื่นนะคะ บังคับคดีจังหวัด หรือว่า กรมคุ้มครองสิทธิ์ หรือว่าถ้าอยู่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ท่านเข้าไปปรึกษาหารือได้เลยนะคะ แล้วทุกหน่วยเนี่ยเขาจะส่งต่อนะคะ อันนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกตาม หลักธรรมาภิบาลปกติเลยนะคะ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่ส่วนกลาง ไม่จำเป็นที่จะต้อง เข้าไปที่หน่วยที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมทุกหน่วยพร้อมที่จะส่งต่อนะคะ ถ้าท่านไปยื่นแล้วผิดที่ผิดทางไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะมีการส่งคำขอส่งต่อไปที่หน่วยที่รับผิดชอบให้ท่าน โดยตรงได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพงษ์สวาทกายอรุณสุทธิ์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือกฎหมายนะครับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญานะครับ
ใช่ค่ะ เออ เพิ่งทราบนะว่า ก็ถ้าสมมุติ ต ศาลตัดสินไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่ผิดจริงเนี่ย
ครับ
สามารถไปยื่นขอความช่วยเหลือย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ใช่ ครับคือหมายความว่าการที่เราถูกฟ้องเนี่ย
อืม ค่ะ
และดำเนินคดีในคดีอาญาเนี่ยระหว่างที่ศาลกำลังพิจารณาศาลกำลังรอคำตัดสินเนี่ยถ้า ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะต้องอยู่ในเรือนจำอ่าอยู่ในเรือนจำระหว่างนั้นซึ่งศาลก็อาจจะใช้เวลา
อื ม ค่ะ
นานไม่นานเนี่ยก็สุดแท้แต่ความซับซ้อนของคดี
ค่ะ
หนึ่งปีสองปีหรืออาจจะห้าหกเดือน
ค่ะ
และพิจารณาระหว่างนั้นเนี่ยที่ท่านถูกจองจำในเรือนจำเนี่ยแล้วบังเอิญเนี่ย
อืม
ชั้นอุทธรณ์
ค่ะ
ชั้นที่สองเนี่ยปรากฏว่ากลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่บอกว่าถูกจำคุกอ่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
อ่าแล้วก็คดีก็ถึงที่สุดไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาต่อไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้เพราะว่าอิสรภาพที่ท่านเสียไปในระหว่างนั้น
อืม ค่ะ
อ่าทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมีมาตรการเยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญาตรงนี้ให้หรือถ้าท่านบาดเจ็บหรือ
ค่ะ อืม เป็นผู้เสียหายอาค่ะ
ถ้าเสียชีวิตเนี่ยถ้าเสียชีวิตก็คือบิดามารดาหรือทายาทโดยธรรมก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอรับความช่วยเหลือเงินเยียวยา
ค่ะ
กับกระทรวงยุติธรรมได้
ค่ะ
นะครับเช่นเกิดเหตุเนี่ยคนวิ่งมาปุ๊บจะกระชากส่งกระชากสร้อยแล้ววิ่งชนเราปุ๊บเนี่ยแล้วเสียชีวิตหัวกระแทกพื้นเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ๆ
ญาติของผู้ที่หัวกระแทกพื้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขอความช่วยเหลือเยียวยากับกระทรวงยุติธรรมได้
สามารถ อ๋อ ค่ะ เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ เพราะดิฉันคิดว่าน่าจะมีคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่ไม่ทราบ
หลายท่านเนี่ย ไม่ทราบ
ว่าเรามีสิทธิ์ในตรงนี้ที่จะไปขอ
อืม
เอ่อ ความช่วยเหลือขอการเยียวยาจากทางด้านกระทรวงยุติธรรมได้นะคะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือคือกองทุนยุติธรรมเดี๋ยวนี้ก็น่าจะใช่นะกองทุนยุติธรรมเนี่ยที่
อืม ค่ะ
ดูแลเรื่องนี้นะครับช่วยเหลือเหยื่อแล้วก็ผู้เสียหายในคดีอาญานะ
ค่ะ